ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ ขอโทษทีพี่
หนูแค่กั้นให้ช่างภาพไม่ให้มันติดจอ
มันยังไม่พร้อมกันจริงๆอยากให้ถ่ายมาอยู่ก่อนไม่อยากให้น้องไปนั่ง
พิมพ์ ไม่เอา คือตอนแรกอะเราอะอยากให้ถ่ายข้างในก่อน
ถ่ายข้างนอก ข้างหน้ามันยังไม่พอให้ไปได้เดี๋ยวเขาใช่ใช่มันเก็บได้ใช่ โอเคให้ให้เอาผู้ใหญ่มาเลย
พี่โก้เข้าค่ะ
เอาผู้ใหญ่มาเลย
เข้าเลย มา
ให้อยู่เลย
ขยับนิดนึงขยับให้นิดนึงติดติดติดเลน
ได้นะ
ก่อนที่ก่อนที่ จับได้นะ
ได้ยังคะ
ครับครับก่อนที่ครับหนึ่งสองสาม
ได้เลย โอเคนะคะขอขอเป็นลูกค้านะคะ
โอเคครับ
แฟนๆทุกคนที่มาหาเรานะครับ ตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามครับสวัสดีครับ
รัวๆเลยนะครับเฮ้ยสกายเวลาผ่านไปไวมากนะ
ไวมาก
ไม่แน่ใจแบบขอดูมือหน่อยได้ไหมครับไม่แน่ใจว่ามีใครจำมาได้แบมได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรวันที่เปิดตัวสกายในฐานะ
ใช่ครับ
Friend of ANESSA Thailand ของประเทศไทยเลยนะฮะมีใครมาในงานวันนั้นบ้างพี่พี่แหวนไปแน่นอนนะฮะแล้วก็
หนึ่ง อันนี้สองสามโอ้
<laughs> แล้วก็หลายๆท่านเลย
ครับ
หกเดือนแล้ว
ใช่เร็วมากครับ
รู้สึกไงบ้างกับการเป็น friend ช่วงหกเดือนที่ผ่านมา
โอ้รู้สึกอันดับแรกรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ทาง
อ่าฮะ
ANESSA ได้เลือกเรานะครับ ให้มาเป็น Friend of ANESSA แล้วก็แบบดีใจมากๆครับ
อืม เหมาะสม
ครับผมเพราะว่า <coughs> ขอบคุณครับ
เออแน่นอน
ครับ รู้สึกดีใจมากๆครับ เพราะว่านอกจาก ANESSA จะเป็น กันแดดอันดับหนึ่งในเอเชียแล้วก็ยังเป็นกันแดดอันดับหนึ่งใน
อืม
lifetime ของผมด้วย
โอ้โหอันดับหนึ่งในดวงใจเราเลย
ใช่ครับ
ก็เลยไม่แปลกใจนะฮะเพราะว่าทางทีมก็ต้องเลือกอยู่แล้วคนที่เฮ้ย represent ได้ดีที่สุดแล้วก็ต้องชื่นชอบจริงๆด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเรา ไม่ว่าแบบเราจะทำกิจกรรมทั้งแบบกีฬาหรือว่าไปทำงานก็โห protect เราจากแสง ยู วี ได้หมดครับ
เอองั้นคือเราดีใจมากใช่ไหมกับตำแหน่งนี้ของ ANESSA
สุดๆครับ
Suncare อันดับหนึ่งในเอเชีย
number one ครับผม
เนาะสุดๆกันไปเลยนะฮะแล้วเขาตอบโจทย์อะไรเลยบ้างคือทำไมเราถึงแบบตัดสินใจที่จะ represent ANESSA แล้วก็เนี่ยมาบอกเล่าเรื่องดีๆให้กับทุกๆคนครับ
เพราะจริงๆผมก็เป็นคนค่อนข้างเลือกนะครับ เพราะว่า
อืม
พอเป็น Product อะไรที่มันจะต้องแบบ apply on แบบผิวหน้าเราอะ
จริง
ใช่เราก็ต้องมีการเลือกเยอะนิดนึง
อือหือ
ซึ่ง ANESSA ก็ตอบโจทย์เรา เพราะว่าก็มีหลายอย่างที่ทำให้เรามั่นใจได้ ทั้งแบบว่าประวัติการค้นคว้าวิจัยที่เขามีมากว่าร้อยปีแล้ว
เป็นร้อยปีนะ
เป็นร้อยปีใช่
โอ้โห
แล้วก็พัฒนาสูตรมาตลอด จนล่าสุดเนี่ยมีสูตรใหม่ชื่อว่า Auto Repair ซึ่งจะปกป้องผิวเรานะครับจากรังสี ยู วี ได้อย่างยาวนานต่อเนื่องสุดๆ
อืมเนี่ยชอบมากนะครับพูดไปตาประกายไปคือมั่นใจไปด้วยไงเพราะว่าจริงเราคุยเรื่อง Auto Repair กันเนี่ยตอนนั้นละว่าแบบเฮ้ยนี่คือเทคโนโลยีแล้วถ้าให้พูดถึงถึงแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นคือยังไงเขาไม่หยุดที่จะพัฒนาอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ครับ
แล้วอย่างที่สกายบอกเลยคือแบบโหค้นคว้ามาแทบเป็นร้อยปีนะฮะ
จริงครับพี่แบบ
แล้วก็พัฒนาต่อเนื่องแบบเอาเทคโนโลยีเจ๋งๆเก่งๆที่แบบกลายเป็นผู้ใช้ไม่ต้องทำอะไรมากมายอ่ะ
ใช่ใช่
เพียงแค่ apply เท่านั้นเขาก็ช่วยปกป้องให้อย่างเต็มที่
ครับ ครับผมรวมไปถึงอันนี้ด้วย ผมรู้สึกว่าเขาใส่ใจผู้บริโภค
ใช่
คือปกติคนเราเนี่ยก็มีหลากหลายผิวเนาะ
อือหือ
ผิวมันผิวแห้งอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่ทาง ANESSA ก็แบบมีผลิตภัณฑ์ให้เราเลือกตามความเหมาะสมของผิวเราด้วย
อืม ใส่ใจผู้บริโภคเป็นสิ่งที่ทำเรื่อยมาอยู่แล้วและจริงๆที่ทำเรื่อยมาควบคู่กันไปก็คือใส่ใจสิ่งแวดล้อมใส่ใจท้องทะเลนะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างเราไปถ่าย ไอ จี ดูก็จะมีแวบๆไปทะเลอยู่ตลอด
ใช่ครับ
เขามีที่เรียกว่า Coral Respect นะฮะซึ่งเป็นสูตรเนี่ยเป็นสูตรใหม่ที่พัฒนามาเนี่ยคือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรต่อทะเลเป็นมิตรต่อปะการังด้วยเราว่าสำคัญไหมเรื่องนี้
โอ้สำคัญมากครับก็ดีใจมากๆนะที่ ANESSA หันมาแบบ ใส่ใจ
อืม
รักสิ่งแวดล้อมด้วย
เนอะเพราะมันคือทุกมิติเลยอ่ะสุดท้ายมันก็คือบ้านของเราโลกของเรางั้นเราพอใช้ผลิตภัณฑ์เสร็จจะออกไปทะเลไปลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้อย่างเต็มที่
ใช่ไม่ต้องกังวล
ไม่กวนใครอะไรยังไงเลยนะครับผมเอาล่ะแต่วันนี้ไม่ได้มีแค่สกายนะนี่ก็พิเศษมากๆแล้วที่ได้เจอกับ Friend of ANESSA Thailand แต่วันนี้เป็นเหตุผลที่เมิร์ฟเมิร์ฟมากันใช่ไหมครับวันนี้ <laughs> สกายได้เจอด้านเจอเรียบร้อยแล้วด้านหลังเวที
จะเรียบร้อยครับพร้อมมากสองคนนั้นโอ้โหสุดๆครับ
น่ารักไหม สวัสดีครับน้องๆขวาใหม่เลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เลยนะ ฮัลโหลอาเชิญขึ้นหน้าสักเล็กน้อยเดี๋ยวก่อนนี้เตรียมเวทีให้ได้นั่งพูดคุยกันสบายๆมิวเลิฟเชิญทักทายวันนี้เมิร์ฟเมิร์ฟมากันเพียบเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีชั้นบนด้วย สวัสดีค่ะ
จริงๆคือต้องขอบคุณ
โอ้
ANESSA ที่ทำให้พวกเราได้มาเจอแฟนๆในวันนี้
ใช่ ใช่ใช่
จริงจริงเนาะถึงแสงไฟจะแยงตาแต่รอยยิ้มที่น้องๆส่งมามันแยงใจเหลือเกินใช่ไหมเมิร์ฟเมิร์ฟ แยงใจไหมอืมฝากติดแฮชแท็กกันด้วยนะฮะเนอะแฮชแท็กของเราตรงนี้มีมากมายแต่แน่นอนความพิเศษบนเวทีแห่งนี้นะครับกับแฮชแท็ก ANESSAxSky แล้วก็แฮชแท็ก ANESSAx Milk Love เชิญนั่งกันเลยครับน้องๆมาฮะพูดคุยกันหน่อย เป็นยังไงกันบ้างเชิญเลยครับ อือหือมาเตรียมความพร้อมบนเวทีสักครู่ เออดีไม่เหงา
ครับ
เนอะ
คราวที่แล้วมากัน ผมพี่แบมผมพี่แบม
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็อยู่กันสองคนนะแต่ก็โอ้โหสนุกสนานพูดคุยกับเทคโนโลยีที่อยู่ใน ANESSA เนอะแล้วคือวันนี้อยากตอกย้ำเลยคือให้ทุกคนมากันเพราะว่าไม่ได้มีแค่วันเดียวแต่มีสามวันแล้วมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากใช่ไหมมาคุยกับน้องๆหน่อยเมื่อกี้ได้ถามสกายแล้วในฐานะ Friend of ANESSA Thailand เขาโอ้โหชื่นชอบ ANESSA มายาวนานอะไรนะที่หนึ่งในดวงใจเราเลยใช่ไหม
ใช่ครับ lifetime เลยครับ
lifetime เลย
ใช้มาตั้งแต่เข้าวงการ
โอ้โห ทราบมาว่าน้องๆก็เป็น big fan ของ ANESSA เหมือนกันแชร์ให้ฟังหน่อย
ใช่ใช่ค่ะ คือตอนเด็กๆอ่ะเลิฟไม่ค่อยทากันแดดจนแบบป๊าป๊าบังคับ แล้ว ANESSA เป็นแบรนด์แรกที่ป๊าเป็นคนแบบซื้อให้เลย เป็นแบบขวดแรกที่ป๊าซื้อให้
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
ฮะนี่คือป๊าเป็นคนซื้อให้ทำให้เราได้รู้จัก
ใช่
ANESSA เป็นครั้งแรก
ใช่เหมือนป๊าเป็นคนเริ่มป้ายยาก่อนแล้วก็ใช้ต่อมาเรื่อยๆใช่
เรื่อยมาเลยจนถึงทุกวันนี้อ่าฮะ
ใช่
อย่างตัวหนูเองนี่คือไม่ค่อยชอบทากันแดด
มิวนะ
แล้วก็หาเลือกยากมากๆที่แบบว่าต้องซึมไวเพราะเราไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะแต่พอได้ลอง ANESSA ก็คือตอบโจทย์หนูมากๆ
เนอะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คือสองคนที่ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าไม่ค่อยชอบทากันแดดเป็นคุณผู้หญิงก็แบบเนอะก็ต้องหมั่นทากันแดดเหมือนกันคุณผู้ชายก็เช่นเดียวกันจริงแล้วทุกคนเพราะว่าโหแสงแดดเขาแรงซะเหลือเกินยุคยุคนี้เนอะถูกไหมแล้วเราจะได้ทำกิจกรรมได้อย่างเต็มที่แต่นี่แหละได้มารู้จักกับ ANESSA กันแต่ไหนแต่ไรจะว่าไปนี่กี่กี่ปีที่แล้ว
ค่ะ
ที่ที่เริ่มรู้จักใช่ไหมครับโอ้ของผมน่าจะสิบปีได้
ใช่ สิบปีได้
ใช่ก็คือตั้งแต่เข้าวงการมาเวลาไปออกกองเนี้ยก็จะเห็น
เออเออ นี่เข้าวงการมาสิบปีแล้วเหรอเนี่ยเรา
โอ้ยตายแล้ว ครับผม
โอ้โห
เขา number one เรื่องอันดับหนึ่งญี่ปุ่นเราก็เริ่ม number one เรื่องอายุแล้วเหมือนกันนะ
นะ number one เรื่อยมาเออเลิฟอ่ะ
ของเลิฟก็ตั้งแต่ตอนที่เริ่มรักสวยรักงามป้าอยากให้เลิฟแบบว่าดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนแบบว่าเป็นคนไม่ค่อยชอบทาครีมไม่ชอบทากันแดดอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ เออ เออเออ
แต่ป้าแบบอยากให้ลูกสาวแบบผิวดีก็เลยป้ายยาเลย
ป้ายยาเลยก็โดนป้ายยาจากนั้นมา
ใช่ ใช่
มิวละฮะนานยัง
ไม่อยากพูดเลยอะเห็นสกายพูดเมื่อกี้ <laughs> รู้อายุเลยอะ
รู้โอเคงั้นเราข้ามไปงั้นเราข้ามไปแต่เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะพูดถึงซึ่งจริงๆแล้วน้องๆชอบหลายผลิตภัณฑ์มากวันนี้อยากให้ได้ลอง explore กันนะฮะสามวันเต็มเริ่มแต่วันนี้พองานจบปุ๊บสามารถเข้ามาได้ลองมาดูเลยครับว่า ANESSA มีผลิตภัณฑ์อะไรซึ่งมีอยู่เยอะมากเรียกได้ว่าปกป้องแล้วก็ฟื้นบำรุงผิวได้แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนรู้ว่ามีชอบเยอะแต่ถ้าให้ต้องเลือกหนึ่งชิ้นเดียวเท่านั้นที่แบบชอบสุดและอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ทราบสกายก่อนก็ได้ครับ
ครับ ของผมไม่ต้องคิดเยอะเลย ของผมก็ต้องเป็นโกมิลครับ
อืม โกมิล
ครับผม
อันนี้คือตัวพระเอกเลย
ใช่ครับ เพราะว่าไม่ว่าจะกิจกรรมอะไร ไม่ว่าผมจะไปทำงานออกกอง
เออ
หรือว่าไปอย่างเงี้ยเอาไปตีพิกเกิลบอล
เออ
ไปวิ่งที่สวนอย่างเงี้ยก็สามารถปกป้องเราได้ตลอดทั้งวัน
ใช่ เนอะ
ครับ
เกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ
เฮ้ยภายในสาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ใช่แล
ไม่ใช่ไม่ใช่
้ว
ไม่ได้เร็วขนาดนี้
ไม่ขนาดนั้นแต่ว่า
ไม่ เมื่อกี้แอบถามพี่จอมแล้ว
ว่าพูดได้หรือเปล่า
โอ้ต้องขออนุมัติจากพี่จอม
มีใครเบื่อเพลงโลกเอียงแล้วบ้างคะ
เขาแอบ spoil นะเนี่ย
เอาพูดแค่นี้แล้วกัน พูดแค่นี้แล้วกัน
มี hint มี hint
มีฮิตมีฮิต
อันนี้หนูไม่เกี่ยวนะ
เออ
อันนี้
เดี๋ยวไปเคลียร์พี่จอมเองนะฮะ
ค่ะแต่ยังไงก็ก็อยากจะฝาก
เออ
ANESSA เหมือนกันค่ะว่าช่วงนี้แบบกันแดดก็คือเขาเรียกว่าอะไรมีหลากหลายมากๆเราต้อง
ใช่ใช่
อืม
ต้องเลือกใช้ดีใช้ดีๆเลยอะอย่างตัวหนูเองเลือก ANESSA เพราะว่ามั่นใจในตัวเขานะคะ นอกจากจะเนื้อบางเบาแล้วเขายังมีให้เลือกหลากหลายเลย แล้วก็
ใช่
ยังเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียด้วยค่ะตอนนี้ที่หนูรู้สึกว่า ต้องยอมรับจริงๆแล้วต้องเปิดใจอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูนะคะ ว่าอย่างตัวหนูเองไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะแต่ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
เยี่ยมมากขอบคุณมิวครับเลิฟอ่ะ
ใช่ค่ะ ก็ฝาก ANESSA เหมือนกันนะคะ ก็อยากจะป้ายยาต่อจากปาเลิฟเพราะว่า ปาเลิฟยังไงก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เลิฟอยู่แล้ว เลิฟก็อยากจะส่งต่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกคนเหมือนกัน
นี่ป้ามาด้วยไหมวันนี้ ป้าคงภูมิใจนะคือแบบว่า
น่าจะภูมิใจ
เฮ้ยจากที่ป้ายยาในวันแรกอ่ะ
ใช่
แล้วก็แบบเออ
เรามา ป้าบอกว่าวันนี้ลืมซื้อ ANESSA กลับบ้านด้วยนะ
<laughs> อุ้ย
เขามี
อะไรได้เลยอันนี้อันนี้ spoil ได้
หนู
โอเค
หนูรู้สึกว่าเหมือนวันนี้เขาจะมีโปรโมชั่นใช่ไหมคะ
โปรแรงมากส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปลองดูกันได้ใช่ไหมเออ
ได้ ป้าหนูป้าหนูคือทากันแดดทุกวันคือทุกวันนี้ป้าหนูผิวดีมาก
อ๋อเหรอ
ใช่
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเนี่ยต้องเอาป้าเป็นแบบอย่างทั้งป้ายยาสิ่งดีๆให้กับลูกให้กับคนที่รักด้วยแล้วก็ใช้เองด้วยเยี่ยมมาก
ใช่
สกายครับ
ขอฝากผลงานก่อนแล้วกันนะครับ
ได้เลย
ครับผมซีรีส์ของผมนะครับใกล้จะได้รับชมแล้วครับเดือนตุลาคมนี้นะครับชื่อว่า High School Frenemy มิตรภาพคราบศัตรูนะครับ
อื
เล่นกับชายฉกรรจ์สี่คนที่นั่งอยู่
ม ชายชะกันเลยเหรอ
ซ้ายมือนี้นะครับคุณนานิคุณ เอ เจ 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 แล้วก็คุณครองนะครับ
เออ
ใช่ตุลาคมนี้อีกหนึ่งเดือน
อีกเดือนเดียวเท่านั้น
อีกเดือนเดียวได้ดูกันแล้วครับ
นี่คือรอแล้ว
น่าดูมากน่าดูมาก
นะดูมากนะ
คนนี้คนนี้ไปเยี่ยมกองบ่อยมากสองคนนี้
หนูไปบ่อยมาก
อ๋อเหรอ
หนูไปกินฟู้ดซับ
ไปกินข้าวฟรีแล้วกลับบ้าน
ไม่เกี่ยว
อร่อยเลยนะเออเยี่ยม
ใช่ครับแล้วก็ขอฝาก ANESSA ด้วยครับก็เป็นกันแดดที่ผมมั่นใจแบบสุดๆไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็เชื่อว่าสามารถปกป้องเราจากรังสี ยู วี ได้ตลอดทั้งวันเลยครับแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาร่วมงานกับ ANESSA เพราะนอกจากจะแบบ รักษาผิวหน้าเราแล้วยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่แล้วใช่แล้วนะวันนี้อ่ะพูดคุยกันอย่างเพลิดเพลินขอบคุณมากๆแต่แน่นอนสองสาวนี้ยังไม่ไปไหนสกายก็ยังไม่ไปไหนเพราะเดี๋ยวจะลงไปด้านล่างแล้วก็รับชมใช่ไหมโชว์พิเศษ
ครับ ครับ
เอ๊ะสกายก็จะมาร่วมด้วยป่ะ
สกายเลิฟพี่สกาย
อุ้ย
ร่วมให้กำลังใจอยู่ข้าง
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
ล่างอย่ามาแกล้งน้องผม
โอเค
เออ
อ๋อโอเคโอเค
เป็น moment ของเราสองคน
เมิร์ฟเมิร์ฟเมิร์ฟเขาต้องอยู่ด้วยกันเดี๋ยวเราเราไปขัดเราไปขัดไม่ได้
เมื่อเมื่อด้วยกันแล้วตอนนี้ใช่แล้วขอบคุณมากครับมิวเลิฟครับและแน่นอนกับ Friend of ANESSA Thailand สกายวงศ์รวีส่งเสียงมาเล
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย ขอบคุณครับ เชิญเลยสกาย
เธอแบบไม่ตั้งใจ เธอคงไม่รู้ใช่ไหมฉันแพ้ความน่ารักเธอเพียงไหนเธอเหมือนละลอกละลายให้ใจฉันแทบจะบ้าตายเธอคิดว่าคงไม่เป็นอะไรอย่างนี้คงเป็นเพราะเธอ ที่เข้ามาดึงดูด เข้ามาทำให้ใจได้ไหมให้ฉันอุ่นใจขยับเข้ามาอีกนิดให้เราไปกันกว่านี้ เข้ามาทำให้ใจเต้นรั ปล่อยฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหม
ฝาก ANESSA ด้วยนะคะ
มาท่อนสุดท้ายแล้ว
ไม่รู้ ปล่อยฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหม ให้เราได้รักกัน
อ่ะยังไง
อ่ะ จะบอกว่า จะบอกว่าครั้งเนี้ยตื่นเต้นมากเพราะว่ามีพี่ๆและเพื่อนๆมานั่งดูด้วยก็เลย
แอบ แอบเขินนิดหน่อยจริงๆอยากอยากเต้นแรงกว่านี้แต่ว่าด้วยชุด
แอบเขินนิดหน่อย
เราจะเต้นแรงไม่ได้
อ่ะ ใช่
หรือว่าอยากเต้นแรง
ก็ ให้พี่มิวเต้นแรงก่อน แล้วก็ จะบอกว่าครั้งนี้ที่ ANESSA เป็นครั้งแรกที่เราไม่ได้ร้องแค่สองเพลง
ใช่
อ่ะ
อยากให้ลองไปพร้อมๆกันได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม โอเค
ได้ไหมคะ
ได้ได้ไหมคะ โอเค โอเคค่ะ มาต่อกัน
ได้
อีกสองเพลงค่ะ
เขาเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่าได้ได้เปล่า Stay blessed รอเธอไว้แล้วให้ไว้ไปก่อนคนที่นี้โดนตอกแต่ พยายามจะไม่คิดไปไกลแต่ก็คง เฉยเฉยไม่ได้แล้ว Would you please be mine ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่า
มาละท่อนแรป
อ้าว
นิ่ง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 ไม่อยากให้เธอมองแค่อยากจะขอโทษต้องรับแต่คิดที่ไหนต่อพยายามจะนั้นคงเฉยเฉยไม่ได้แล้ว Would you please be mine ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่า แค่อยู่เฉยๆทำไม่ได้รักเธอ
อ่ะ โอเค ต่อเลยค่ะ
เอาไง เอาดี แล้วนี่ยังไม่ชัดตรงไหน พูดนอกใจ มันคำว่าไม่ใช่ทางไม่เอานะคำว่าไรให้เห็นสักครั้งถ้าเธอพอจะมีใจ ให้กับฉันแค่ อยากพูดคำซึ้งๆก็พูดมาจะรอฟังคำว่าไม่เมื่อไกลเธอฉัน แค่กลัวอายทุกครั้งที่เจอเลยไม่กล้ามันแค่เขินอายนิดหน่อย ไหนไหนไหน ไว้ ก็แค่ก็อายให้เห็นทุกครั้งจะที่พอจะมีให้ฉันหน่อย
ด้วย
ค่ะ
พิเศษมากปกติสองเพลงใช่ไหมคราวนี้พิเศษให้เมิร์ฟเมิร์ฟเลยสามเพลง
ใช่ ใช่ ใช่พิเศษให้ ANESSA
เออพิเศษได้เนซ่าได้
ใช่
ปรบมือให้กับเมิร์ฟเมิร์ฟด้วยนะฮะนี่
ร้องร้องเก่ง
พลังงานเลย
เขาร้องเก่งมาก
มาก ใช่ร้องเก่งมากร้องเก่ง
ส่วนตรงนั้นโปกเก่งมาก
เออโอ้นี่แหละ
แต่ตรงนี้ก็ไม่แผ่วเหมือนกัน
ไม่แผ่วไม่แผ่วเลยทุกฝั่งเลยนะฮะแต่ตอนนี้เมิร์ฟเมิร์ฟคือรู้สึกไม่ดีเลย
ทำไมคะ
ความรู้สึกดีๆมอบให้กับมิวเลิฟหมดแล้วฮะ
เออ
อ๋อ
ขอบคุณมากที่มามอบความสดใสให้กับเวทีเราในวันนี้นะฮะอ่ะอยู่ต่อแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ส่งเสียงได้อีกครั้งครับมิวเลิฟ แล้วจากนี้ขอเชิญท่านผู้บริหารนะครับถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ และ Friend of ANESSA Thailand สกายวงศ์รวีขอบคุณครับ ขอบคุณน้องๆครับ
เอาช็อตแรกอ๋อผมถ่ายอีกช็อตหนึ่งอยู่ออฟแล้วข้าง
กับ ANESSA